สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด่นมหาทักษางวดวันที่ 16 กันยายน ให้เลขเด่น 6 2 3 0 1 8 ในงวดวันที่ 1 กันยายน เลขเด่น 3 1 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นมหาทักษาจัดเป็นชุด 2 ตัว 1 2 1 3 1 6 1 8 1 0 2 3 2 6 2 8 2 0 3 6 3 8 3 0 6 8 6 0 8 0 นำเลขเด่นมหาทักษาเทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 1 2 1 0 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีชนกับชุด 3 ตัว 103 018 012 016 ชุด 2 ตัว 03 08 13 18 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 4 ตัวคือ 1 3 6 0 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 03 08 เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกัน 3 ตัวคือ 2 3 8 เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด 2 ตัว 02 03 06 82 83 86 เทียบชนกับแม่จำเนียน ชนกับชุด 2 ตัว 32 33 68 11 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ